เธอเธอเธอทำอะไร
มานี่มานี่เราจิบกาแฟแชร์ธุรกิจกัน PDx LionMall นะฮะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราสามารถอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถทำงานทำธุรกิจออนไลน์ได้ มาดูกันมาดูกัน นี่นะฮะ นะครับนี่คือเว็บไซต์ smart website ของ LionMall นะฮะและมาดูคอมมิชชั่นวันละหมื่นนะครับจากการจิบกาแฟแชร์ธุรกิจกันนะครับเข้าในรหัสของผมเลยนะฮะ LionMall นะฮะนี่คือคอมมิชชั่นที่เราได้เมื่อคืนนะฮะ18,000 กว่าบาทนะครับ และเมื่อคืนวาน 50,000 เลยนะฮะนี่คือรายได้ต่อวันนะ ไม่ใช่รายเดือนนะครับนี่วันละหมื่นวันละ15,000นะฮะวันละ50,000วันละ14,000นะครับวันละ4,000 5,000นะฮะแล้วแต่ยอดขายที่เราได้ทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับใครสนใจนะครับ อยากทำธุรกิจออนไลน์อยากทำการตลาดออนไลน์ด้วยกันนะฮะคอมเมนต์สนใจเข้ามาใต้โพสต์นี้ครับหรือทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้ฟรีครับ เรามีกลุ่มสอนฟรีนะครับผมติดต่อมาได้เลยครับ แล้วเจอกัน
LionMall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ